สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะ บนเนื้อที่สี่ไร่ครึ่งนะคะ มีบ้านหลังเล็กๆห้าหลังด้วยกันนะคะทุกท่าน แยกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ ติดถนนทางหลวงแผ่นดินค่ะ เป็นที่ดินแปลงนี้นะคะ มีโฉนดครุฑแดงค่ะทุกท่าน เจ้าของขายในราคาไร่ละ หกแสน บาทนะคะ สี่ไร่ครึ่งนะคะทุกท่านสนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ พร้อมบ้านสามารถติดต่อนัดชมกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ สามารถโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ แยกเป็นสัดส่วนนะคะ เรียงกันห้าหลังด้วยกันนะคะทุกท่าน ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นทางหลวงแผ่นดินค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ไร่ละ หกแสน บาท สี่ไร่นะคะ สองล้านเจ็ดแสนบาทนะคะทุกท่าน สามารถติดต่อเจรจาราคาคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ